ขั้นตอนการผลิตกระบวนการการผลิตเสื้อผ้าสำเร็จรูปโดยทั่วไปนะครับ อันดับแรกเราก็ต้องสร้าง pattern ลงบนกระดาษก่อน เสร็จแล้วก็ วิธีการสร้างเนี่ยหลัก pattern มันก็มีหลายหลัก หลักฝรั่งเศสหลักญี่ปุ่น หลักกาลวินละพีงามวิไลพรศรี ก็คือมันมีหลักอยู่มากมายอย่างนี้แล้วแต่ว่าช่าง pattern เนี่ยเขาเรียนมาหลักไหน ทีนี้วิธีการสร้างเนี่ยก็แตกต่างกันไป การสร้างเสื้อสร้างกระโปรง สร้างกางเกงก็คือ สร้างลงบนกระดาษก่อน เสร็จแล้ว เราก็ถึงจะมาเกรดไซส์เกรดไซส์ก็เกรดลงบนกระดาษเหมือนกัน อาจจะเป็นกระดาษแข็งเสร็จแล้วก็ Copy ออกมาทีละไซส์ อย่างเช่น สมมติเราสร้างไซส์ base ก็คือเป็นไซส์ S แล้วก็อกขยายออกไปข้างละครึ่งนิ้ว สมมติเอา 5 ไซส์เราก็ต้อง Copy ออกไป 5 เส้น แล้วก็ Copy กระดาษแข็งออกมาเป็นไซส์ละตัวไซส์ละตัว อันนี้คือพูดถึงกระบวนการการทำงานขั้นตอนการทำงานของทุกโรงงานนะครับ ก็คือเขาต้องทำประมาณนี้ เสร็จแล้วพอหลังจาก เกรดไซส์ทีนี้จริงๆแล้วก่อนจะเกรดไซส์เนี่ยมันก็ต้อง fitting ก่อน การ fitting เนี่ยก็คือการเย็บผ้าดิบขึ้นมา1ตัว เพื่อจะลองดูว่าสวยไม่สวย เราก็ต้องตัดเย็บผ้าดิบขึ้นมา ตัวหนึ่งก่อน เพราะว่าเวลาเราจะผลิตเนี่ยจะผลิตออกมาเป็นพันๆตัวเนี่ยถ้าเราไม่ทดลองก่อน1ตัวเนี่ย ถ้าเสียก็คือเสียทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเราก็ต้อง fitting ออกมาดูก่อนว่าที่เราออกแบบทำ pattern เนี่ยสวยหรือเปล่า ก็คือลงผ้าดิบตัดเย็บ แล้วก็เรียกเด็กในโรงงานมาลองดูเอาไซส์ที่ใกล้เคียงกับที่เราทำ pattern เสร็จแล้วก็ถ้าตรงไหนไม่สวยสมมติว่าเราทำเสื้อสักหนึ่งตัวเนี่ย อาจจะขึ้นหุ่นดูหรือเอาคนลองจริงๆดู อันนี้ก็คือเรียกว่าการ fitting อกเหลือวงแขนเราก็ต้องเก็บเอาเข็มหมุดกัดเก็บบนหุ่นไป ทีนี้หุ่นเนี่ยบางทีมันไซส์ไม่เท่ากับคนจริงๆเนี่ยเราก็ต้องเอาสำลีเนี่ยพอกบนหุ่นให้มันไซส์สมมติว่าเราจะทำไซส์คนอ้วนแต่หุ่นเราผอมเนี่ย มันก็ไม่ได้ตามที่ขนาดเราต้องการ เพราะงั้นเราก็ต้องเอาสำลีพอกหุ่นให้มัน ได้อกเอวสะโพกเท่ากับไซส์ที่เราต้องการจริงๆ มันก็ค่อนข้างจะเสียเวลา แต่ทีนี้มันก็ต้องทำเพราะว่าถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ก็คือมันก็ไม่มีวิธีอื่นซึ่งกระบวนการการทำงานขั้นตอนการผลิต process เนี่ยมันก็ต้องอยู่ประมาณนี้ พอหลังจากลองดูตัดเย็บเรียบร้อยแล้วมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ว่า ตัดเย็บครั้งแรกเลยแล้วมันจะสวยเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีการแก้วงแขน แก้อกเอวสะโพกไหล่ลังไหล่มันล้ำข้างหน้าข้างหลังเราก็ต้อง แก้เสร็จแล้วทำ pattern ขึ้นมาใหม่ไปแก้ใน pattern เสร็จแล้วลองตัดเย็บขึ้นมาใหม่รอบที่2อ่ะลองใส่ดูอีกทีหนึ่ง รอบที่2ก็อาจจะยังมีต้องแก้อยู่ยังไม่สวยทีเดียวอาจจะได้ ตรงที่เราแก้ไปแล้วมันก็จบแต่ว่ามันก็จะมีจุดอื่นที่ยังไม่สวย อย่างเช่นว่าวงแขนยังอ้าอยู่เราก็ต้องปิดวงแขนใหม่แล้วลองใหม่ ถ้าเป็นกางเกงอาจจะเป้ายานนี้เราก็ต้องแก้ใหม่ ตรงเอวเป็นลักยิ้มสะโพกเป็นปีกอะไรเงี้ยก็อาจจะ 3-4 ครั้งจนกว่าจะสวย เพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นตอนกว่าจะเห็นออกมาว่าสวยไม่สวยเนี่ยเราก็ต้องเสียผ้าไปค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็ เสียเวลาด้วย กว่าจะได้ต้นแบบมาหนึ่งตัวที่เรียกว่าโอเค พอเราได้ต้นแบบที่โอเคเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็มา เริ่มต้นเอาต้นแบบที่สวยเนี่ย pattern ที่สวยแก้เรียบร้อยผ่านจาก fitting มา 4-5 รอบแล้วเนี่ยเอาไป เกรดไซส์ต่อไป การเกรดไซส์ก็คือการขยายไซส์ถือว่าเราทำไซส์ base เป็นไซส์ S เราก็ขยายไซส์อกออกครึ่งนิ้วเป็นไซส์ M ออกครึ่งนิ้วเป็นไซส์ L ถ้าเราเอา10ไซส์เราก็ต้องทำ10เส้น แล้วก็ Copy กระดาษออกมาทีละไซส์ทีละไซส์เป็นบล็อกกระดาษแข็ง เพื่อจะเอาไปวาง mark ต่อไป ทีนี้กระบวนการการวาง mark เนี่ยของโรงงานทุกโรงงานเนี่ยก็จะค่อนข้างจะคล้ายๆกันไม่แตกต่าง ก็คือ อันดับแรกคือเราก็ต้องคำนวณ ratio มาก่อนว่า เราจะปูผ้ากี่ชั้น ซึ่งตรงนี้ คนวาง mark ก็จะเป็นคนคำนวณอยู่แล้ว ว่าต้อง ใส่ ratio เท่าไหร่ ratio เนี่ยถ้า ให้เข้าใจง่ายๆ หมายถึงว่าสมมติว่าเราปูผ้า100ชั้นเนี่ยไซส์ S ratio 1ก็คือ เราวางบล็อกกระดาษที่เราทำเกรดเรียบร้อยแล้วเนี่ยหนึ่งบล็อก ขีดลงบนผ้าก็เอากระดาษแข็งเนี่ยวางลงบนชั้นปูผ้าเสร็จแล้วเอาชอล์กขีดขีดก็คือ100ชั้น1บล็อกเราก็จะได้100ตัว ถ้าเราวาด2ที2บล็อกก็จะได้200ตัว อันนี้คือคำนวณ ratio แบบง่ายๆ แต่ว่าถ้าเป็นงานจริงเนี่ยตัวเลขมันอาจจะไม่ลงตัวขนาดนี้ก็คือจะต้องมีการทดเศษอะไรก็แล้วแต่รายละเอียดปลีกย่อยของแต่ละโรงงานไป ทีนี้เรามาถึง process กระบวนการทำงานหลักๆก่อนก็คือ ประมาณนี้นี้ทุกครั้งที่ ขึ้นงานใหม่เนี่ยเราก็ต้องมาเอาวางชอล์กขีดใหม่ทุกครั้ง แม้กระทั่งเป็น ออเดอร์เดิมๆเนี่ยก็ต้องขีด เพราะว่าหลังจากตัดไปแล้วเนี่ยทุกครั้งที่ตัดเนี่ยมันก็จบไปแล้วหนึ่งงาน งานจะเป็นงานเดิมเราก็เอาบล็อกมาวางแล้วก็ขีดใหม่อีกรอบหนึ่งทำอย่างนี้ทุกครั้งไป ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าใครสามารถจะวางมาก็ได้ ก็คือมันจะต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์มีความชำนาญ เขาจะรู้อยู่ในหัวเขาเลยว่าวางแบบไหนเนี่ยประหยัดที่สุด ชิ้นหลังไซส์ S ต้องจับคู่กับไซส์ใหญ่ ชิ้นหน้าไซส์ L อะไรอย่างเงี้ยก็คือคนวาง mark เนี่ยเขาจะต้อง มีประสบการณ์ ก็จะมีแปลนอยู่ในหัวของเราแล้วว่าจะถ้าเป็นหน้าผ้าขนาดนี้เนี่ยจะต้องวางยังไง ถ้าหน้าผ้า ขยายออกไปอีก การวาง mark ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ก็คือต้องวางให้มันประหยัดที่สุด ซึ่งมันก็ไม่ใช่ว่า ใครก็ได้ทุกคนจะวางแบบมั่วๆได้ ซึ่งตรงนี้มันก็ต้องอาศัยคนที่มีประสบการณ์ ซึ่งตรงนี้ก็ค่อนข้างจะหาค่อนข้างจะยากอยู่ จะดีกว่าไหมถ้าเราปรับเปลี่ยนกระบวนการการทำงานตั้งแต่ การ ออกแบบดีไซน์ การสร้าง pattern ก็คือเราเปลี่ยนจากสร้างลงบนกระดาษเนี่ยมาสร้างด้วยโปรแกรมคอม ซึ่ง เด็กสมัยเนี้ยก็ โตมาพร้อมกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ ซึ่ง ทุกอย่างเนี่ยอยู่บนมือถืออยู่บนคอม อยู่บนโน้ตบุ๊กอยู่บน iPad อยู่แล้ว มันก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไร ก็คือเราเปลี่ยนจากการสร้าง บนกระดาษเนี่ยมาสร้างในโปรแกรม โปรแกรมเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คล้ายๆกับ CorelDRAW Illustrator ทั่วๆไปแหละ ก็คือ ตีเส้นตรง ไม้บรรทัดยางลบ ดินสอเหมือนกับวาดลงบนกระดาษ เพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากวาดลงบนกระดาษเนี่ยไปทำในคอมพิวเตอร์เท่านั้นเอง มันก็จะมีเครื่องมือ ดินสอยางลบ จีบทบ จีบทวิตกระดุม เราก็ไม่ต้องสร้างบนกระดาษละไปสร้างในคอม การเก็บไฟล์อะไรทุกอย่างก็อยู่ในคอมหมด ไม่ต้องมาลกกระดาษเต็มโรงงาน แล้วก็เกรดไซส์เราก็เกรดด้วยคอม ก็คือเราก็ใส่ค่าตัวเลขลงไป อย่างเช่นว่าสมมุติว่าอกออกครึ่งนิ้ว 10 ไซส์ มันก็จะออก run มา 10 เส้นเลย มันก็จะเร็วกว่าเกรดมือ ซึ่งถ้าเกรดมือเนี่ยเราก็ต้องนั่งทำทีละไซส์ทีละไซส์10 ครั้งแล้วก็ Copy กระดาษแข็งออกมา แต่ทีนี้ถ้าเราเกรดด้วยโปรแกรมเนี่ย มันก็จะออกทีเดียว 10 เส้นเลย ซึ่งปกติเราจะเกรดเฉพาะไหล่ อก เอว สะโพก แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเกรดเหมือนกัน หน้าหลังจะเกรดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจะเกรดแค่ฝั่งเดียว แต่ทำด้วยมือเนี่ยเราก็ต้องมานั่งเกรดทุกจุด แล้วก็ Copy กระดาษแข็งออกมา แต่ทีนี้ถ้าเราทำด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ย โปรแกรมมันก็จะมีการก๊อปค่าเกรดแล้วก็ไปวาง ซึ่งเราทำแค่ฝั่งเดียว ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง แล้วก็ก๊อปค่าเกรดจากซ้ายไปวางที่ขวา แล้วก็ก๊อปจากหน้าไปวางที่หลัง มันก็จะรวดเร็วสะดวกรวดเร็วมากเลยครับ แล้วอันสุดท้ายก็คือการวาง mark ดีกว่าไหมถ้าสมมุติว่าโปรแกรมเนี่ยมันคำนวณให้เราเสร็จก็คือใครวางก็ได้ มันก็จะคำนวณแบบประหยัดที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องมานั่งง้อคนที่วาง mark แล้วที่มีประสบการณ์ ซึ่ง หาสมัยนี้ก็หาค่อนข้างยาก คนที่มีประสบการณ์การวาง mark แล้วเงินเดือนก็ค่อนข้างสูง ซึ่งตรงนี้เนี่ยโปรแกรมมันจะคำนวณให้เสร็จเลยว่า วางแบบประหยัดที่สุดจะเอากี่เปอร์เซ็นต์มันจะมีเปอร์เซ็นต์บอก นี้ถ้าเราไม่พอใจเนี่ยเราบางจุดเนี่ยเราก็สามารถจะมาวางบางชิ้นเองได้ ซึ่ง ดีกว่าที่มาจัดเรียงใหม่ทั้งหมดโปรแกรมมันจะ guideline บอกเราอยู่แล้วว่าวางยังไงให้ประหยัดที่สุด ทีนี้เรามาพูดถึงการ fitting กันบ้าง ว่าขั้นตอนการ fitting เนี่ยมัน แบบเก่ากับแบบใหม่เนี่ยมันจะแตกต่างกันยังไง ซึ่งแบบเก่าก็คือเราก็รู้ๆกันอยู่แล้วว่า ต้องเอา pattern ที่เราทำเนี่ยมา ลองวางผ้าดิบดูก่อน แล้วก็ ลองตัดเย็บขึ้นมาหนึ่งตัว แล้วก็เรียกเด็กในโรงงานมาลอง แล้วก็หรือไม่ก็ขึ้นบนหุ่นผ้าดูว่ามันสวยไม่สวย ตรงไหนอ้าคออ้าวงแขนอ้าต้องเก็บตรงไหน ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างจะเสียเวลาเยอะ แต่ทีนี้ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้ เพราะว่าถ้าผลิตไปแล้วเป็นพันๆตัวเนี่ยก็คือมันจะเสียทั้งหมดเลย ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องทำ ขั้นต้นแบบของเราให้สวยที่สุด แล้วก็มันจะถ้าสมมติว่าโรงงานไหนที่รับงานออเดอร์ลูกค้าเนี่ย ตรงนี้ขั้นตอนนี้เราก็ต้องให้ลูกค้ามาดูงาน fitting ก่อน อันดับแรกก่อนจะผลิตจริงว่า มันโอเคไหม ถ้าโอเคก็คือเริ่มผลิตเลย แต่ถ้าไม่โอเคเนี่ยเราก็ต้องแก้จนกว่าลูกค้าจะพอใจ ถ้าเป็นงานขายของเราเองธรรมดาทั่วไปเนี่ยเราก็ต้อง ดูจนกว่าตัวเราเองเนี่ยจะพอใจ ซึ่ง คงเป็นไปไม่ได้หรอกที่ว่าจะตัดเย็บครั้งเดียวเลยเนี่ยแล้วออกมามันจะสวยเลยเนี่ยก็คงจะยาก อย่างน้อยๆเนี่ยจากประสบการณ์ของผมเนี่ยก็น่าจะประมาณ 3-4 รอบขึ้นไปนะก็คืออย่างต่ำนะต้อง 3-4 รอบก็หมายถึงว่า รอบแรกโอเค แขนก็อ้าคอก็อ้าทรงเสื้อก็ยังไม่โอเคไปแก้มาแก้ที่ pattern ก่อน แก้ไขเสร็จแล้วก็ตัดเย็บผ้าดิบอีกรอบหนึ่งลองใส่ใหม่โอเคแขนดีขึ้นคอยังอ้าอยู่ก็แก้ รอบที่3โอเคดีรวมๆอีกนิดนึงเอวเข้ารูปอีกนิดนึงเกล็ดตรงนี้ใหญ่ไปหน่อยนึงก็รอบที่4จนกระทั่งคิดว่ามันน่าจะดีที่สุดแล้วเนี่ย ก็คือถึงจะ เรียกลูกค้ามาดู หรือเริ่มขั้นตอนการผลิตต่อไป แต่ทีนี้ถ้าดีกว่าไหมเนี่ยถ้าเรา ใช้โปรแกรมตัว 3D Fitting เนี่ยเสมือนการสวมใส่เสื้อผ้าจริงก็คือจำลองการเย็บจริงเนี่ยไม่ต้องมานั่งเย็บผ้าจริงไม่ต้องเรียกเด็กในโรงงานมาลองไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องเปลืองผ้า นี้เราก็แก้ใน pattern ไฟล์คอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยแล้วหุ่นโมเดลเนี่ยก็คือเสมือนการเย็บจริงใส่ให้เราดูได้เลย นี้หุ่นเนี่ยมันสามารถจะปรับไซส์ได้ก็คือเหมือนคนจริงๆเลยทุกอย่าง ก็คืออกเอวสะโพกและละเอียดกว่าคนจริงๆอีกก็คือหน่วยทศนิยมมันสามารถตั้งได้ 2.00 ถึง .33 หน่วยทศนิยมซึ่ง อย่างเช่นว่า รอบอก 48 เซน48.25 อะไรเงี้ยก็คือไซส์ก็คือเท่ากับคนจริงๆรอบอกบ่าหน้าบ่าหลังอกสูงอกห่างรอบเอวสะโพกความยาวระหว่างปุ่มคอหน้าถึงเอวคอหลังถึงเอวทุกสัดส่วนเนี่ยก็คือเราสามารถจะกำหนดตัวเลข ไปได้หมดเลยปรับไซส์ตามที่เราต้องการ ทีนี้ถ้ามาดูการ ใส่กับคนจริงๆบ้างบางทีเราเรียกเด็กในโรงงานมาลองเนี่ย ทีนี้ถ้าสมมติว่าเด็กเราในโรงงานเนี่ยเป็นไปไม่ได้หรอกที่ว่าไซส์มันจะสัดส่วนมันจะสมส่วนเท่ากับ นางแบบที่เราต้องการบางทีเนี่ยอกได้เอวไม่ได้สะโพกได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะไปปรับไซส์เด็กในโรงงานให้มันเอวใหญ่ขึ้นสะโพกเล็กลงอกเล็กลงเนี่ยเราก็ทำไม่ได้เราก็ต้อง ลองไปก็คือให้มันใกล้เคียงที่สุดแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นในหุ่นโมเดลคอมพิวเตอร์ 3D เนี่ยเราสามารถจะปรับได้เลยก็คือตามที่เราต้องการสัดส่วนทุกอย่างเป๊ะๆเลย ละเอียดกว่าวัดกับคนจริงๆอีก แล้วดีกว่าไหมถ้าเกิดว่าเราเอา pattern เนี่ยมาเสมือนการเย็บจริงก็คือใส่บนหุ่นเราเห็นได้ทันทีเลยถ้าเราไม่พอใจเนี่ยเราก็แก้ใน pattern มันจะมี2ฝั่งก็คือฝั่งขวาก็จะเป็น pattern 2D 2D ก็คือ pattern เหมือนกับกระดาษธรรมดา อย่างฝั่งซ้าย 3D ก็คือเหมือนคนใส่จริงๆทีนี้เราแก้ฝั่งขวา ฝั่งซ้ายก็มันก็จะเสมือนการใส่จริงให้อัตโนมัติอย่างเช่นว่าเราต้องการหด เสื้อเนี่ยสั้นขึ้น2นิ้ว ด้านซ้ายหุ่นมันก็จะสั้นขึ้น2นิ้วเหมือนกัน สมมติว่าวงแขนเนี่ยเราเย็บดูแล้วมันรั้งเวลาใส่หุ่นเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่ามันรั้งจริงๆซึ่งมันเสมือนการเย็บผ้าจริงทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องมานั่งเย็บผ้าให้มันเสียเวลาอีกแล้วก็คือ ใช้หุ่นโมเดลเนี่ยในการที่ดู ทดแทนการดูคนจริงๆนี้มันดีกว่ายังไงดีกว่าตรงที่ว่าเวลาคนใส่เนี่ยเราไม่สามารถมองทะลุเข้าไปได้ว่า มันหลวมยังไงก็คือผ้าเนี่ยเราไม่สามารถมองด้วยตาทะลุผ้าไปได้แต่ทีนี้ถ้าเป็นมุมมองในหุ่น 3D fitting เนี่ยเราสามารถปรับมุมมองได้หลายมุมมองก็คือมองแบบสีก็คืออย่างเช่นว่าสีแดงครับสีเขียวโอเคสีน้ำเงินหลวม เราก็จะปรับสีเอาตรงสีแดงเนี่ยสมมติว่ารอบอกเนี่ย มันเป็นสีแดงเราก็จะปรับเฉพาะรอบอกเราก็แก้สเกลทุกอย่างมันก็จะบอกเราสมมติว่าเราแก้ในฝั่ง pattern ธรรมดาเนี่ยแก้ออกไป2นิ้ว ฝั่ง 3D มันก็จะออก 2 นิ้วสเกลชัดเจน มันก็จะจากแดงเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเขียวก็คือโอเค ทีนี้ถ้ามันรั้งมันก็จะปรากฏให้เราเห็นเลยว่ามันรั้ง ถ้ามันโอเคมันจะขึ้นสี ถ้าเป็นสีเขียวก็โอเค ถ้าสีแดงก็ครับ หรือเราจะมุมมองแบบทะลุก็ได้ ก็คือมองแบบ C2 สามารถมองทะลุเลยว่าตรงไหนครับตรงไหนหลวม แล้วก็แก้ไปเรื่อยๆ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถจะให้ลูกค้า ดูไปกับเราได้ ผ่านเทคโนโลยีสมัยที่เราใช้กันทุกวันนี้ก็คือ Zoom หรือว่า TeamViewer หรือ AnyDesk ก็คือรีโมทเข้ามา ไม่ต้องให้ลูกค้าเดินทางมาที่โรงงานจริงๆ ก็คือเราดูพร้อมกันหลายๆคน หรือวิดีโอคอลก็ได้แต่ที่ผมใช้ บ่อยที่สุดก็คือใช้รีโมท TeamViewer หรือไม่ก็ Zoom เนี่ยให้ลูกค้าเข้ามาดูการทำงานของเรา หลังจากที่เรากำลัง fitting เนี่ยให้ลูกค้าดูไปกับเราเลย ว่าโอเคไหมลูกค้าก็บอกตรงนี้เนี่ยเอาเข้าอีกนิดนึง เราก็แก้ไปพร้อมกับคำแนะนำของลูกค้าไปพร้อมกันทีเดียวเลย แต่นี้ถ้าลูกค้าก็ต้องมาโรงงานหลาย ๆ เที่ยวเนี่ยมันก็อาจจะไม่สะดวกณเวลานี้นะก็คือ ถ้าดีกว่าไหมก็คือเปลี่ยนระบบการทำงานใหม่ เราสามารถจะทำงานพร้อมกันที่ไหนในโลกก็ได้ ก็คือเราก็ทำที่โรงงานส่วนลูกค้าเขาก็ดูที่ออฟฟิศของเขา แล้วก็ แก้ไขไปพร้อมกันเลยทีเดียว เราก็สามารถจะเห็นดึงลายผ้าเข้ามาใส่เห็นได้ทันทีเลย ซึ่งถ้าเป็นผ้าดิบเนี่ยเราก็ไม่สามารถจะเอาผ้าจริงมาเย็บ ก็คือเราถ้าเป็นหุ่นโมเดล fitting เนี่ยเราสามารถจะดึงลายผ้ามาใส่ได้ทันที เอาลายแบบนี้เอาสีแบบนี้ แล้วก็การเสมือนผ้าจริงเนี่ย ผ้ามันก็มีให้เลือก หลายหลายชนิดอย่างเช่นชีฟองผ้าวูผ้า cotton ผ้าอะไรก็คือเราเลือกเนื้อผ้าได้ เวลามัน render ออกมาเนี่ยมันก็จะเสมือนเนื้อผ้าตัวนั้นเลยการยืดหดของผ้า เราก็แก้ไปเล็กใหญ่คับหลวมอะไรเนี่ยก็คือแก้ฝั่ง 2D ไป สเกลมันก็จะบอกเราสมมติว่าวงแขนเนี่ยตอนนี้20 นิ้วสมมติว่าเราหดเข้าไปเหลือ 19 นิ้ว เราก็ดูฝั่ง 3D ว่ามันโอเคไหมมันหายรั้งหรือยังถ้ามันหายรั้งเราสามารถขยับเสื้อผ้าได้เหมือนว่าเราคนใส่จริงๆ เราก็แก้ไปจนกว่าเราจะพอใจ ไม่ต้องมานั่งเสียเวลา ไม่ต้องมาเสียผ้าดิบ ผ้าดิบเนี่ยก็ทิ้งไปเป็นกองกองไม่มีประโยชน์ ตรงนี้เราก็ใช้เทคโนโลยีเนี่ยมา พัฒนาให้มันเกิดประโยชน์ ซึ่ง กระบวนการการใช้โปรแกรมเนี่ยเราก็มาทดแทนตั้งแต่การสร้าง pattern เกรด size วาง mark รวมถึง 3D Fitting แล้วก็ต่อยอดไปอีกก็คือการเดินแฟชั่นโชว์ซึ่งปกติแล้วเนี่ย ดีไซเนอร์การทำแบรนด์เนี่ยก็คือทุกคนใฝ่ฝันอยากจะ จ้างนางแบบมาเดินบนแคทวอล์กโดยเอาเสื้อผ้าที่เราออกแบบเนี่ยใส่เดินบนให้นางแบบใส่เดินบนแคทวอล์ก แล้วก็ถ่ายวิดีโอถ่ายออกสื่อต่างๆทีนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยก็คือมันจะมีหุ่นโมเดล 3D เราจะเอาหุ่นเราก็เลือกได้ว่าจะเอาหุ่น เป็นทรงผมอะไรหุ่นผิวสีอะไรแล้วก็เสื้อผ้าก็คือที่เราออกแบบตามที่เราต้องการ ทีนี้มันก็เดินแฟชั่นโชว์ให้เราดูเหมือนคนเดินจริงๆบนแคทวอล์กซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็เอามาทำสื่อ เอาไป ทำสื่อโฆษณาเผยแพร่บนโซเชียลต่างๆ อย่างเช่น Facebook ออนไลน์ Instagram TikTok แล้วก็ ประหยัดงบในการจ้างนางแบบด้วย แล้วก็ดูทันสมัยไฮเทค ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันตั้งแต่ต้นทางกระบวนการเลยก็คือตั้งแต่ออกแบบดีไซน์ทำ pattern เกรดไซส์วาง mark fitting แล้วก็การ present เดินแบบแฟชั่นโชว์ทุกอย่างก็คืออยู่บนคอมพิวเตอร์ทั้งหมด เราสามารถทำงานที่ไหนในโลกก็ได้ แล้วไม่ต้องมานั่งเก็บกระดาษ pattern ให้รกเต็มโรงงาน และการส่งไฟล์โอนไฟล์เนี่ยอย่างเช่นว่าโรงงานอยู่ที่หนึ่ง ทำ pattern อีกที่หนึ่งเราก็ส่งไฟล์ pattern เนี่ยไปที่โรงงานที่ไหนในโลกก็ได้ ส่งผ่านเมลผ่านไลน์ ผ่าน inbox SMS ที่เราใช้อยู่ทุกวันเนี่ยก็คือใช้ได้หมดส่งไฟล์ปุ๊บ ทางปลายทางเขาก็จะ ผลิต รับไฟล์ปุ๊บก็ปริ้นออกมาได้เลย ทีนี้เราพูดถึงเครื่องปริ้นบ้าง ทีนี้เครื่อง print pattern เนี่ยก็คือมันก็มีหลายแบบ มีตั้งแต่สตาร์ทตั้งแต่10,000กว่าบาทก็คือเป็น ปากกาธรรมดาปากกาลูกลื่นธรรมดาเนี่ยครับก็คือไส้แก๊ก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 ที่แท่งละบาท2บาทเนี่ยครับเอาไส้มาแล้วก็ วาด pattern ออกมาเป็นเส้นสเกลทุกอย่างก็คือตรง ตามของจริง 100%ก็คือวาดออกมา หรือถ้าเกิดว่าเราต้องการจะตัด pattern ออกมาด้วย เราก็ใส่ใบมีดเข้าไป แล้วก็ใช้เป็นกระดาษแข็งก็คือตัดเป็นบล็อกออกมา เพื่อจะส่งให้ช่าง pattern เก็บเอาไว้หรือว่าขึ้นตัวอย่างอะไรก็ว่ากันไป อันนี้ทุกอย่างก็คือ พอเราทำในคอมหมด แล้วก็เวลาวาง mark เรียบร้อย ทุกอย่างก็คือปริ้นออกมาทีนี้เครื่องปริ้นเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าเรามีตั้งแต่เป็นเครื่องปากกาธรรมดา ซึ่งราคามันสตาร์ทตั้งแต่หมื่นกว่าบาท จนกระทั่งถึง หลัก50,000 60,000ซึ่งตรงนั้นก็คือตามหน้าผ้า อย่างเช่นว่า เวลาวาง mark เนี่ยก็คือตามหน้าผ้า 36 48 60 62 72 74 ซึ่งตั้งแต่ 64 ขึ้นไปเนี่ยมันหน้ามันกว้างก็คือมันก็ต้องใช้เป็นเครื่อง inkjet ละinkjet ซึ่งราคา inkjet เนี่ยมันก็จะสตาร์ทตั้งแต่ 90,000 กว่าบาทขึ้นไป แต่ทีนี้ถ้าถามว่าถ้าโรงงานไม่ใหญ่มากเนี่ยก็คือขนาดเล็กถึงขนาดกลางหรือว่าช่าง pattern ที่รับจ้างทำ pattern อยู่กับบ้านเนี่ย มันก็จะมีเครื่องที่สตาร์ทตั้งแต่หมื่นกว่าบาทขึ้นไป ก็คือทำ pattern ออกมาเป็นตัว หน้ากว้างไม่เกิน 74 เซนเพราะว่าปกติเวลาเราสร้าง pattern ออกมาเป็นตัวเนี่ยก็คือเราสร้าง1ใน 4 แล้วก็แผ่สันทบ1ใน 4 ของไซส์ใหญ่ที่สุดเนี่ยก็ไม่น่าจะเกิน 74 เซนก็คือแค่เสี้ยวเดียว อย่างเช่นว่ารอบอก 80 เซนเนี่ยหาร 4 ก็คือ 20 เซน เราก็สร้างแค่1ใน 4 เท่านั้นเอง เรามันก็พอสำหรับไอตัว หน้าเล็กของเรา 7 74 เซนแล้วก็ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยก็คือเมตร30มันก็จะสตาร์ตตั้งแต่ 20,000 กว่า แล้วก็เมตร66 ก็คือไซส์ใหญ่สุดของปากกา ก็หน้า 64 เซน แล้วก็ถ้าไซส์ใหญ่กว่านี้ก็ต้องเป็นเครื่อง inkjet ละ inkjet ก็คือเหมือนเครื่อง inkjet ที่เราพิมพ์กระดาษทั่วไปก็คือใส่เป็นตลับหมึกทั่วไป ตลับหมึกถ้าหมดก็เปลี่ยนตลับหมึกไป ตัวนี้จะเป็น auto ก็คือหมุนม้วนกระดาษเองหมุนเก็บเอง เป็น inkjet หน้ากว้างของ inkjet เนี่ยมันสูงสุดถึง78 นิ้วอะครับ เราก็มีตัวกระดานดิจิทัล ที่ใช้สำหรับสแกน pattern กระดาษ ก่อนที่ทุกโรงงานเนี่ยก่อนที่จะปรับมาใช้โปรแกรมเนี่ยก็คือต้องทำเป็น pattern กระดาษแข็ง เก็บไว้เต็มโรงงานเลยถูกต้องไหมครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะเปลี่ยนจากกระดาษเนี่ยมาเป็น ไฟล์คอมพิวเตอร์เก็บไว้ในคอม โดยผ่านกระดานเขาเรียกว่าเป็นกระดานสแกน หรือว่ากระดานดิจิทัลเนี่ยก็คือวางสแกนเข้าไปเก็บเป็นไฟล์คอมพิวเตอร์ทั้งหมด แต่แล้วกระดาษเนี่ยถ้าต่อไปเราไม่ใช้ก็คือทิ้งไปเลยครับ เราต้องการไฟล์ไหนมาเนี่ยเราก็ปริ้นออกมาได้เลย ดึงจากในไฟล์คอม เราก็ save เป็นเหมือน Word เหมือน Excel ที่เราใช้งาน ทุกวันนี้แหละครับ ก็คือเก็บเป็นไฟล์แยกเป็นประเภทหมวดหมู่ไป หรือ run เป็น number ไป ต้องการดึงไฟล์ไหนมาเราก็เปิดมาปริ้นออกมาได้เลย ไม่ต้องมานั่งเรียงเก็บ pattern ให้มัน รกเต็มเต็มโรงงานแล้วครับผม อันนี้ก็คือเราพูดถึงขั้นตอนตั้งแต่กระบวนการการแปลง pattern กระดาษเข้าไปในโปรแกรม เป็นไฟล์ต่อไป เราจะขึ้นงานใหม่เนี่ยก็คือเราก็ขึ้นจากโปรแกรมคอมพิวเตอร์เลยครับไม่ต้องมานั่งสร้างบนกระดาษแล้วครับก็คือสร้างทำในคอมพิวเตอร์ทั้งหมดเลย ตั้งแต่ สร้างแบบ gauge size วาง mark fitting จนกระทั่งถึง นางแบบเดินแฟชั่นโชว์ทุกอย่างก็คือเข้ากับยุคสมัยนี้ก็คือ 5G ทุกอย่าง อยู่ run อยู่บนออนไลน์ทั้งหมด ข้อมูลทั้งหมดเราก็อาจจะเก็บไว้ในแฟลชไดรฟ์เล็กๆอันเดียวหรือไว้บนคลาวด์ก็ได้ ซึ่ง ที่ทุกคนใช้กันทุกวันนี้ก็คือ Google Drive อยู่แล้วครับ ก็คือเก็บไว้ทั้งปลอดภัยแล้วก็ไปดึงใช้ ที่ไหนในโลกก็ได้ ก็คือเราไปไม่จำเป็นต้องมานั่งประจำอยู่ที่โรงงาน ก็คือเราไปที่ไหนก็ได้ แล้วก็โหลดไฟล์จาก Google Drive ลงมา มันก็ทำให้การทำงานทุกอย่างเนี่ย เข้ากับยุคสมัยปัจจุบัน แล้วก็รวดเร็วทันสมัยด้วยครับผม ทุกอย่างก็คือ run อยู่บนออนไลน์ทั้งหมดแพลตฟอร์ม ไม่ต้องมาทำบนกระดาษ ที่ทำบนกระดาษเนี่ยก็คือ มันก็จะเป็นรุ่นเก่าละ ก็คือการส่งไฟล์โอนไฟล์ก็ต้องส่งเป็นกระดาษ มันก็จะทำให้ช้าแล้วก็ยุ่งยากขั้นตอน ซึ่งตรงนี้เนี่ย เราก็มาแนะนำปรับเปลี่ยนจากระบบเดิมกระดาษเปลี่ยนเป็นไฟล์ดิจิตอลทั้งหมดครับผม